Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการต่อสายไฟของจอ Android นะครับนี่นะครับของรถ civic fd นะครับ อ่ะจอตัวนี้เนี่ยที่ว่าเราจะติดแต่งแทนของเดิมนะครับ อ่ะอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเป็น ตัวข้อต่อนะครับแล้วก็ต่อ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตัว จี พี เอส นะครับ แล้วก็ที่ว่าต้องมีอย่างยิ่งนะครับดีนะครับตัวปลั๊กของเขานะครับ อ่ะ ตัว civic fd ตัวนี้เนี่ย มันของเดิมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมก็ได้ถอดไว้แล้วนะครับ วิธีการถอดเนี่ยเราก็ จะ ยกพวงมาลัยขึ้นมานะครับแล้วก็แกะจากฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยไล่ไปฝั่งนู้นนะครับ ดูให้ดีนะว่ามีน็อตหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีน็อตแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาต่อสายไฟกันดูแล้วแล้วก็วิธีหาสายไฟนะครับ อ่า ส่วนที่ว่าเราจะต้องถอดเนี่ยไอตัวปรับแอร์แล้วก็ตัว ไฟไฟหรี่นะครับหรือว่าหรือว่าไฟผ่าน พามานะครับนี่นะครับ ก่อนจะไปติดตั้งที่ตัวรถเนี่ยผมก็จะพามาดูวิธีการดู สายไฟก่อนนะครับคร่าวๆนะครับอ่าเพื่อจะได้ ให้การติดตั้งของเราได้ เร็วนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ จุดสายไฟเนี่ยมันก็จะแบ่งมาแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เส้นสายไฟที่ว่ามาแบบคู่ๆเนี่ยสายไฟลำโพงนะครับส่วนสายไฟจำพวก สีเหลืองสีดำสีส้มพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวควบคุมนะครับหรือว่าตัวจ่ายไฟให้ตัว จอ Android จอ Android นะครับ อ่า สีดำเนี่ยจะเป็นกราวนะครับแล้วก็สีเหลืองเป็นไฟขั้วบวกนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นไฟสวิตช์กุญแจนะครับ อ่านี่นะครับ สองเส้นเนี่ยต้องต่อให้ต้องหาให้เจอก่อนนะครับ แล้วก็ไฟสวิตช์กุญแจนะครับ สามอันเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับที่ว่าจะต่อให้ตัวจอ Android เราติดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวไฟ ไฟหน้านะครับอ่าพอเวลาเราต่อเนี่ยมันก็จอมันจะ drop จอให้เรานะครับอ่า อ่ะทีนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ผมจะแบ่งสายแบบนี้เลยนะครับผมจะหาสายไฟก่อนนะครับ อ่านี่นะครับสายที่ว่าสายไฟที่ว่าจะจ่ายเข้าตัวจอนะครับ ส่วนสายที่เหลือเนี่ยถ้า รถเราไม่มีเราก็ไม่ต้องต่อนะครับ อย่าง เส้นสีนี่เนี่ยที่ว่าเขาเขียน black หรือว่า keyless นี่ที่ว่า key นี่แสดงว่าที่ตัวพวงมาลัยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีนะครับ อ่าแล้วก็ต่อที่ว่าเครื่องเรามีนะครับอ่า อ่ะก่อนจะ ก่อนที่จะไปต่อที่ตัวรถเนี่ยผมก็จะต่อคร่าวๆแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ไฟขั้วสายไฟขั้วดำเข้าขั้วลบนะครับ แล้วก็ แดงกับตัว สีเหลืองเนี่ยไปเข้าขั้วบวกนะครับอ่ะผมจะตั้งแบบนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการเปิดเครื่องนะครับอ่า นี่แหละสายสามเส้นที่ว่าผมบอกต้องหาให้เจอก่อนนะครับ ที่ตัวรถนะครับ นี่นะครับ สองสามเส้นนี้เนี่ย ดำแล้วก็แดงแล้วก็เหลืองนะครับ ไฟดำนี่กราวนะครับขั้วลบนะครับ แล้วก็ ส่วนไฟสีแดงกับ สายสีเหลืองเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะไฟตรงนะครับ ส่วนสายสีแดงเนี่ยจะเป็นสายสวิตช์นะครับ ที่จะให้ตัวจอ Android เปิดนะครับ นี่นะครับ ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะเพิ่งซื้อมานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อนี่นะครับเอาขึ้นครับนี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะพามาติดตั้งตัว C กับ civic fd คันนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับวิธีการหาสายไฟนะครับจากปลั๊กเดิมนะครับ ผมก็จะใช้ตัวหลอด แอล อี ดี นะครับนี่นะครับ ส่วนมากอันนี้เป็นสีดำนะครับ ผมทายว่าน่าจะเป็น ขั้วลบนะครับหรือว่าขั้วกราวนะครับแล้วก็จิ้มไปเรื่อยๆนะครับจนหลอดไฟติดนะครับนี่นะครับอ่า ส่วนที่ว่าเราจิ้มเนี่ยถ้าติดเนี่ยแสดงว่าขั้วนั้นเป็นขั้วไฟตรงนะครับขั้วไฟที่ว่าต่อมาจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ พอเราเจอแล้วเนี่ยเราก็มาร์กสีไว้นะครับสีสายไฟไว้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เนี่ยผมก็จะจิ้มหาตัว สวิตช์กุญแจนะครับนี่นะครับเจอแล้วนะครับเดี๋ยวลองปิดดูก่อนนะครับ อ่าพอเราปิดกุญแจ แสดงว่าตัวนี้เป็น ไฟสวิตช์กุญแจนะครับ อ่านี่นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ สีดำเมื่อกี้เนี่ย เราหาเจอแล้วนะครับแล้วก็สีเหลืองไฟตรงแล้วก็ สีแดงเนี่ยสายสวิตช์เราก็หาเจอแล้วนะครับ เราจะหาตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าไฟหน้ารถนะครับ พอเวลาเราเปิดไฟหน้าเนี่ยจอก็จะดรอปแสงให้เรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ เราก็ ต้องจิ้มแบบเหมือนเดิมนะครับ ของที่ว่าเราจิ้มหาถูกแล้วเราก็ไม่ต้องจิ้มแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ เดี๋ยว ค่อยมาดูนะครับนี่นะครับ อันนี้ให้หลานถ่ายให้นะครับ ก็ก็ต้องขออภัยนะครับ ในมุมที่ว่า ไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ผมจะลองเปิดไฟ แล้วก็ จิ้มดูนะครับ จิ้มไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์ อ่า นี่นะครับ พอเราเปิดสวิตช์ ตัว ไฟหน้าเนี่ย มันก็จะติดแสดงว่าตัวนี้ไป ต่อจากไฟหน้านะครับ อ่า เราเจอหมดทั้งสี่ขั้วแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ กับจอนะครับ อ่ะ ก็ เราเจอแล้วนะครับ สีดำเป็นขั้วลบนะครับ นี่นะครับ สีดำเป็นขั้วลบ แล้วก็ เส้นที่ว่าผมจิ้มใกล้ๆเคียงเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เป็นไฟ ขั้ว บวกของแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เส้นสายไฟเนี่ยมันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ผมทำที่มืดนะครับ ก็ หา สีเนี่ยมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเพื่อนๆจิ้มตามของผมนะครับ อ่ะ อันนี้ผมค่อนข้างที่ว่ามันจะมืดแล้วนะ มันไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าวิธีหาสายไฟก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เส้นสายไฟที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็น สาย ลำโพงนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราจิ้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จิ้มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็สายลำโพงเนี่ยมันจะไม่ข้ามกันนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆเคียงนะครับ อ่า ก็วิธีหาสายจากตัวปลั๊กเดิมก็ประมาณประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ พอเรารู้แล้วเนี่ย เราก็จะมา ถอดตัวอุปกรณ์นะครับ จากแผงของเดิมนะครับ จำพวก ไอตัวเปิดแอร์นะครับ ควบตัวควบคุมแอร์นะครับ แล้วก็ไฟผ่าหมากนะครับ มาใส่กับตัว ตัวหน้าของจอ Android ของเรานะครับ อ่ะ เพราะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะก็ ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนไอตัวกิ๊บล็อก เราก็ต้องถอดด้วยนะครับ จากของเดิมนะครับ ที่ว่ามันติดจากของเดิมแล้วก็มาใส่ประกอบที่ตัวหน้ากากตัวใหม่ของเรานะครับ อ่า เพื่อจะให้เวลาเราประกอบเนี่ยมันจะได้แน่นหนานะครับ อ่า มันจะไม่สะเทือนนะครับ แล้วก็จะล็อกแน่นนะครับ นี่นะครับ ที่ว่าเราใส่เติมเข้าไปนะครับ ถอดจากของเดิมนะครับ จำ จำพวกที่ว่า ตัวพัดลมแอร์นะครับ แล้วก็ขั้ว ความเย็นนะครับ แล้วก็ ตัวไฟผ่าหมากตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเลยนะครับ อ่ะ ก็ ผม ไม่ได้ถ่ายดู เวลาตอนติดตั้งนะครับ ก็คนถ่ายไม่อยู่นะครับ ก็มาดูตอนที่ว่าผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนี่นะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับติดอัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ พอดีหลานไม่อยู่นะครับก็ต้อง ขออภัยนะครับที่ว่าไม่ได้ถ่ายการต่อสายนะครับแต่ว่าก็น่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอยู่นะครับวิธีการต่อสายผม ได้ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับก็ไปทำตามของผมได้เลยนะครับ ตัวสำคัญก็ขั้ว ไฟนะครับอ่ะนี่นะครับติดแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ เน็ตมีนะแต่ว่าเน็ตไม่ ไม่แรงนะครับอ่า ส่วนในส่วนของตรงนี้ก็เราติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาเทสเสียงนะครับ เราจะมาลองเปิด YouTube กันก่อนนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยเน็ต ไม่ค่อยเร็วนะครับอ่า ต้องรอหน่อยนะครับ แล้วก็เครื่องนี้เราเปิด ครั้งแรกมันก็จะหน่วงหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับ ผมข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะเน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับ อ่าช่วงสิ้นเดือนก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ดูนะครับว่าเราต่อ เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่านี่นะครับ ก็เสียงก็ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่า นี่นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการ ต่อจอ Android นะครับนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ รับชมคลิปต่อจากของผมต่อๆไปนะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ